โอ้โห เป็นไงบ้างครับพี่น้องครับ ดูนะครับ พี่น้อง ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตกข85นะครับ ของพี่ศักดานะครับ ที่กาญจนบุรีครับ เดี๋ยวเรามาสลับกล้องดูครับ เริ่มเข้าสีแล้วครับ เริ่มเหลืองแล้วนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับวิธีแก้ไขปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นครับ ไม่ว่าจะเป็นเพือกข้าวดีดหญ้าลิเกต่างๆนะครับ แล้วก็ดินที่เสื่อมโทรมนะครับ วันนี้เราแก้ไขที่ปลายเหตุมานานแล้วนะครับ ต้นเหตุคือข้าวดีดเม็ดยังร่วงลงดินนะครับ เมื่อเม็ดร่วงลงดินเราก็ฉีดยาต่างๆ มากมาย จึงทำให้สารพิษนะครับ ตกค้างในดินทำให้ดินกระด้างดินเป็นกรดนะครับ หว่านไปก็ไม่กินปุ๋ยนะครับ รอบนี้ครับพี่ศักดานะครับ เจ้าของคลังท่ามะกาแก้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ใช้เทนเดอร์นะครับ หมักก่อน หมักย่อยสลายเม็ดข้าวดีดวัชพืชต่างๆนะครับ เพื่อข้าวห่างแล้วก็อายุได้ 17 วันนะครับหว่านแร่ภูเขาไฟเลสลาวานะครับ แล้วก็รอบ2วันอีกครั้งหนึ่งตอนอายุ 50 วันนะครับ ปัจจุบันนะครับออกรวง เข้าสีเข้าเม็ดแล้วนะครับ งดงามมากครับพี่น้องครับรวงห้อยเป็นระยะเลยนะครับ เม็ดใสเม็ดเต่งเม็ดตึงนะครับ ดูครับทั้งหอมปทุมทั้งกข85เลยครับ พี่น้องครับ โอ้โห มันงามอะไรขนาดนี้นะครับ นี่แหละครับคือ ผลงานที่ชัดเจนนะครับ คือเราแก้ปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ปัญหาต่างๆ ก็จะเบาบางลงเพื่อเชื้อโรคเชื้อรานะครับ ฉีดทางใบนะครับ กิ่งทองนะครับ ป้องกันยับยั้งเชื้อโรคเชื้อราต่างๆนะครับ ฉีดไปแล้วต้น สากใบหนาใบตั้งนะครับ ต้นแข็งนะครับ ต้นแกร่งเนี่ยครับดูพี่น้องครับมีลมนะครับ ลมก็แรงค่อนข้างแรงอยู่นะครับ แล้วก็มีน้ำค้างนะครับ อากาศเย็นข้าวไม่ล้มครับพี่น้องครับ แล้วก็ที่สำคัญไม่เป็นเชื้อโรคเชื้อราด้วยครับ นะครับ ข้าวสมบูรณ์มากนะครับ ก็คงใกล้จะได้เกี่ยวแล้วครับ ไม่น่าจะเกิน กลางเดือนหรือปลายปลายเดือนครับ เดี๋ยวเรามาติดตามดูครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ แปลงนี้แต่เบื้องต้นนะครับ 14 ไร่เจ้าของกะไว้ 16 ตัน แต่ผมว่าก็น่าจะกว่าครับ เพราะน้ำหนักที่ดีนะครับ ดูโอ้โหก้มแล้วรวงแทบติดดินติดพื้นนะครับโน้มเป็นเคียวเลยขอแต่หมักโอเคครับ เดี๋ยวเรามาติดตามตอนต่อไปครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ